เอาแหละครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมเจ็ดบาปกันอีก ครั้ง ใช้คำนี้ได้ไหม <laughs> ก็อยู่กับเกมเจ็ดบาปกันอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับตัวของเทพเจ้าเกอร์มอนะครับทุกคน เทพเจ้าแท้งสุดโหดของเราสมัยก่อนนะครับ ulti ตันแล้วนะฮะ ตอนนี้มันแจกจน ulti หกเรียบร้อยนะครับเกอร์มอเนี่ยถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพี่แกเป็นตัวที่โคตรจะจังไรเลยนะครับเพราะว่าตีแรงตามป้องกันนะครับแล้วป้องกันพี่แกเป็นแสน แต่ตอนนี้โดนปรับจนกลายเป็นตัวที่ไม่มี damage แล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะเอาเขา มาเป็นเทพแท้งของเราให้ได้ครับใน พี วี พี ครั้งนี้นะครับ วันนี้เราจะไป พี วี พี ขั้นสูงนะครับนับของนั่นเอง รอบนี้ผมจะเล่น Rush ulti ปันแสงนะครับ อันนี้ถ้าอยากลองเล่นตามลองหาสักตัวที่ ulti หกหรือ ulti เยอะๆที่คิดว่ามันสามารถ ulti ทีเดียวแล้วหมดทั้งสนามนะครับตัวของบ้านผม ulti หกนะครับซึ่งเลยมั่นใจว่าน่าจะเก็บได้ทั้งสนามนะครับผม ทีมจะไปตามนี้นะครับ ตัวของเมอร์ลินเขียวนะครับผมเป็น sup หลังช่วยเพิ่มเกรดท่าไม้ตายนะครับเพราะเราจะเร่ง ulti ของเกอร์มอแล้วก็บันแสงให้เร็วที่สุดอัมเบโดนะครับเราเอามาเพื่อเป็น taunt turn แรกเพราะ turn แรก เกอร์มอเราจะบางมากนะทุกคนนะค่อนข้างบางเราต้องใช้เวลาในการตั้งตัวสักพักหนึ่งนะครับถึงจะได้ใช้ ulti งั้นเราเอาอัมเบโดมาแทงก่อนนะครับเพื่อช่วยเรานะครับเกอร์มอเล่นป้องกันล้วนนะครับป้องกันหกชิ้นเลยนะครับตามนี้ ป้องกันหกชิ้น <laughs> ทำไม่ครบด้วยยังเป็นของ อา เลยแต่ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ง่ายๆครับเกมนี้ รีบ ulti เกอร์มอรีบ ulti บันและชนะเกมนี้กันครับผม ตัวของ artifact นะครับผมใช้เป็นตัวนี้นะครับผม โจมตีนะครับผมศัตรูที่ติด debuff แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นอัตลักษณ์เจ็ดบาปนะครับผมซึ่งตัวของบันเราเนี่ยมี debuff อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเจ็ดบาปงั้นตีแรงขึ้นนะครับผมชิวๆแล้วก็ ผมกินเป็นอาหารเพิ่มเกรด ulti นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้เป็นไงครับผม let's go เอาเลยครับทุกคน หลังจากที่ลองกันไปเมื่อกี้นะครับผมผมเลยลองเปลี่ยนมาคิดว่าถ้าเป็นลุงทวิโก้อาจจะไหวขึ้นเล็กน้อยเพราะว่า เลือดเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะไหวไหมรอบนี้ เอาเลยครับทุกคนเกมที่สามแล้วนะครับผมก็ปรับเปลี่ยนกันอีกครั้งนะฮะ รอบนี้แหละมันต้องมาให้ได้เลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ไม่เฮีย หยุดนะ เกิร์มอกู อย่า หุย มันโดนแล้วผมบอกเลย มันโดนผมแน่ เล่นกูไว้หนักนักเนาะ เล่นไว้หนักผมขอลดเกรดไปก่อน ตีไม่เข้าด้วย นี่บรึม ผมพูดคำเดียวมันบรึม ผมบอกเลย ผมจะทำให้ได้ครับคุณพ่อ โอ้โหแต่ตัวอื่นกูตายก่อนหรือเปล่า อ๋อ ไม่เป็นไร ได้ ไหนๆก็โอ้ ชี้ เอาละครับทุกคนอยู่กับเกมที่สี่นะครับผม ปรับเปลี่ยนกันอีกครั้ง โอ้แม่งเอ้ยแต่ละตัวเชีย ผมละกุ้มใจ รอเลยผมกินหลบมาแล้ว ที่จริงถ้าเล่นแบบปกติมันก็ชนะแหละนะก็ขยันหาอะไรแปลกๆทำให้มันวุ่นวายอะเนาะคนเรา หมายถึงตัวเองแค่นั้นนะคนเราก็คือตัวเองนั่นแหละครับ เฮ้ย แย่ชิบหายเลย เฮ้ยถ้าผมล่อให้เขาตีผมได้ ไป ผมหวดก่อนจังหวะนี้อย่าเพิ่งคิดเยอะ ขอหวดไปก่อน เอาอันติมาก่อนเลยจังหวะนี้ผมพูดได้คำเดียวผมเอาอันติมาก่อน ผมยังไม่คิดอะไรมากผมขออันติก่อนจังหวะนี้ ตีใครอ่ะ เชี่ย ฉลาดอีก เฮ้ยไม่หรอกไม่ตายมันไม่ตายหนู ไม่ตายเว้ย ก็มาดิ ผมพูดได้คำเดียว ผมพูดได้คำเดียว ว่าคุณพลาดแล้ว และเกอร์มอผมมาเอาจริง ผมไม่รู้ตั้งทำไมผมตั้งไปก่อน ผมตั้งไปก่อนอันติบันเลสโก เออ เรียบร้อย ผมบอกเลย ในที่สุดเฮ้ย นั่นมัน เอาชิปหายแล้วผม ผมซวยนะเนี่ยอย่างเงี้ย มันมีอันตี เชี่ยมันมีอันตี เฮ้ย เดี๋ยวนะนะ อืม <laughs> อืม ไม่กลัว ไปเลยเกอร์มอ โป๊ะแปะโป๊ะ นี่แหละ อย่าไปกลัวครับ อย่าไปกลัว มันจิ้มใครเนี่ย โอ้เรียบร้อย ไม่เป็นไร เราชนะ โอ้ชนะแล้วคลิปนี้ โอ้ my god โอเคครับผม เอาเลยครับทุกคนก็หวังว่า <laughs> ทุกคนจะชอบเกมคลิปนี้กันนะครับ ชนะไปแค่ตาเดียวแล้วก็ที่เหลือยับเลยนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบดูอะไรแบบนี้แบบแปลกๆ หรือชอบดูช่องที่แพ้เป็นขี้นะครับ ก็สามารถ list request comment ทีมที่อยากให้เล่นได้เลยนะครับ ถ้าผมทำตัวเสร็จหรือตัวนั้นผมมีอยู่แล้วหรืออะไรผมก็จะมาทำให้ดูเท่าที่ผมจะทำได้เลย ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับทุกเกมที่เล่นนะครับ และขอให้สนุกกับเกมนี้สำหรับคนที่เล่นหรือที่อยากลองเล่น ถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับ มาดูคลิปนี้ อยากได้คำแนะนำอะไรผมจะทำคลิปสอนให้ก็สามารถเม้นบอกได้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอ ไปพักก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย